ผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะเราก็จะมาพื้นที่ป้าดากกกอกนะฮะเนาะกกตูมนะฮะนะฮะดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะนี่ต้นดินไม้นะฮะ เอฟ ซี อ่าคุณว่าเขาไม่ถ่ายเหรอ
ฮะ
เขาไม่ให้ถ่ายเหรอ
ถ่ายได้แต่เขาสูบบุหรี่แม่ก็เลยเดินออกมา
เนี่ย อ๋อ อืมป้าดากกตูมนะฮะ
สวัสดีค่ะแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
อ๋อไม่ความบุรีโทษนะฮะผม
<laughs> ฝากด้วยนะคะ ฝากน้องใหม่ด้วยนะคะแม่ดาคนเดิมค่ะแต่เปลี่ยนเป็นแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ครับผม ครับผม ครับผมเนาะวันนี้เราก็จะมาดูอะไรแม่ดา
มาดูสถานที่
สถานที่นะฮะอันตรงนั้นถ่ายได้ไหม
ก็ถ่ายได้ค่ะ
นะฮะเวลาเขาแก่มันอย่างนี้นะฮะ
อืม
ป้าดานำทีม
เดี๋ยวตอนนั้นแม่ดาไปแล้วเขา
อ๋อนี่นะครับนี่ก็เป็นเถียงนาที่นะครับผม
นี่อยู่ สวัสดีค่ะก็
อยู่กันง่ายๆนะฮะ เอฟ ซี อ่าก็จุดจอดพักรถนะฮะนะ
ฮะ
กล้วยนะ
มาเขามาหาหมองอยู่ที่อยู่ที่อยู่ป้าเต้ยจะให้เช่าไหม
เราละกล้าเศร้าอยู่บ่เราไม่ได้หน้าต่างไม่ได้ประตู
อ้าวไม่ได้อะไรก็
ไม่ได้บันไดอีก
ไม่ได้อะไรก็เช่าได
เอฟ ซี
้
บันไดก็ไม่ได้เลยทีเลย
เอาก็เอ็ดดีเนาะ
ก็เป็นสวนอันนี้สวนอะไรนะฮะสวนมันแก้วนะฮะ เอฟ ซี อ่า
เศร้าเลยแล้วกันจากเศร้าก็ดี
นี่นะฮะ
ไฟก็บ่มีไฟเยอะไฟโซลาร์เซลล์
เออก็นั่นแหละไฟโซลาร์เซลล์นั่นแหละ
พี่ๆเขากำลังขุดมันนะ เอฟซี
นะคะนี่นะคะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะไถปลูกมันแก้วนะคะ
อ่าฮะ มันแก้วนะฮะ เอฟ ซี
แก้วนะคะตอนนี้ก็กำลังจะขุดมันอยู่นะคะขุดมันเพื่อที่จะเอาไปขายนะคะ
ก็ขุดมันนะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ
ก็เป็นชาวบ้านก็แบบนี้แหละค่ะวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะเกี่ยวข้าวเสร็จก็ขุดมันก็พื้นที่มันก็ไม่ไม่ได้ราบเรียบเหมือนทางอื่นเนาะมันก็จะเป็นเนินเขาแบบนี้แหละค่ะ
ใช่ ไม่ใช่อีแตกๆนะครับผมเนาะนี่นะฮะ
เหยียบไปเลยเหยียบไปแล้ว
คืนนี้ก็มานอนนี่ก่อนก็ได้
ไม่ไม่ผมนอนมาดา
อ๋อ
เดี๋ยวป้าดาถ่ายไปสักคลิปก็ได้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวต้องไป ที่นั่น ต้องไป
นี่นะครับ เอฟ ซี บรรยากาศอ่าช่วงอ่า ใกล้ค่ำนะฮะประมาณสี่โมงเย็นนะฮะ อ๋อสังเกตไหมครับผมที่นี่ตรงจะมี ภูเขาหนึ่งลูกนะฮะ สองลูกนะฮะเนาะ
ไกลแล้วสัญญาณมันมี
เป็นอ่า สัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะฮะที่นี่นะครับผมเนาะ อันนี้ต้นบอนนะครับผมนะบอนอ่าไม่ใช่ต้นเผือกนะฮะเนาะใช่ไหม
ถ่ายป้าดาไอ้ดูเนี่ย
นะฮะ
ทำยังไง
อ่านะครับ ก็จะ อ่านะครับผมอ่ามันก็มีฟิล์มและแอมเดอร์สตูดิโอแล้ว ป้าดาแฟมิลี่นะฮะเนาะ ก็มาอยู่ที่นี่กันนะฮะเนาะ อันนี้คือหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เอฟ ซี ก็จะ อ่าเห็นเขาพอรอยเผานะฮะ เอฟ ซี อ่า เห็นรอยเผากันนะฮะตอนนี้เขาขุดมันกันไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี อ่านี่ครับผม นี่นะฮะนะ นี่ครับ นี่ครับที่เขาจุดอ่า อ่าที่เขาเจ็บข้าวเสร็จแล้วเขาเขาจะเผานะฮะ เป็นรอยดำๆอย่างนี้นะฮะ เอฟ ซี อ่านี่นะครับผม ก็ แมงกะบี้ก็ นะ
ไปที่รถนะครับผม
ไปขึ้นรถแล้วนะฮะเนาะ
ไปเอาของที่บ้านป้าบัวมา
โอเคเอาอะไรอ่ะ
ถ่ายกล้องสิ
ขาตั้งกล้องเหรอ อืม แต่มานี่ ใช่ไหม หรือว่ายังไง
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวไปร้านเอ็มเดอร์ครับ
อ๋อ แล้วก็จะไป ต่อที่ร้านเอ็มเดอร์นะฮะเนาะ อันนี้ป่ายางสวนยางนะฮะ บรรยากาศรอบๆนะฮะ เอฟ ซี
มันไม่เกิดอะไรมาเลย
อืม โอ้ดูอะไรไป นี่นะครับผมนะฮะถนนสายนี้ก็นู่นไกลอยู่นะฮะ เอฟ ซี อ่านี่ครับผม นี่นะฮะทั้งสองฝั่งนะฮะ เอฟ ซี ไปกันนะครับผม
เข้าใจบอยการการที่มองแล้วแบบว่ามองหูตากว้างไปครับ
ไม่คนอื่นปกติเขาเขาไม่ขับเอ่อกลับรถตรงโค้งแมงกะบี้แซงก็เหมือนกัน
นี่ไงเราเข้าไปกลับตรงนี้นี่
อ่า เรากำลังจะอธิบายอย่างไร
ไม่ต้องอธิบายครับเทคนิคแต่ละคน
เราก็มาเจ็บขาตั้งกล้องกันนะฮะ เอฟ ซี นี่ฮะแมงกะบี้ก็เจ็บแล้วฮะเนาะ อ่านะฮะแล้วเรากินข้าวอิ่มกันแล้วนะฮะ เอฟ ซี อ่าขาตั้งกล้องผมอยู่นู่นนะฮะเนาะ ผมต้องเดินไปเอานะฮะ อันนี้ฮะขาตั้งกล้องผมนะฮะ เดี๋ยวข้างล่างนะ เอฟ ซี เราก็เก็บข้าวของกันมาครับนะ ถ้าเราเก็บข้าวของกันมาแล้วนะฮะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะฮะ
นะแม่ก็ครู
อืม
ยังไงไปนอนบ้านแม่ดาก็ได้เลย
เอาเก็บของ เก็บนี่กันนะฮะ นะฮะเก็บขาตั้งกล้องก่อนนะฮะ เอฟ ซี ชี้ให้ผมหน่อย
ทำทำอะไรเหรอ
มันจะเจ็บขาตั้งกล้องไหม
ยังถ่ายผมเลยเนี่ย อืม เสียวว่ะ อ่ะเดี๋ยว
อ่า
แมกนาโพนะครับ ไปขึ้นกับเอ็มเดอร์นะ
อ่า
เก็บของผมไอ้คือคือเอ็มเดอร์ข้างหลัง
เหรอ
เดี๋ยวผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไป
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับผม